วัดไชยวัฒนาราม เป็นวัดโบราณเก่าแก่ เป็นพระอารามหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2173 โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือนครละแวก โดยจำลองแบบมาจากปราสาทนครวัด ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระปรางค์ศรีรัตนมหาธาตุ เป็นพระปรางค์ใหญ่อยู่ตรงกลาง ล้อมรอบไปด้วยปรางค์บริวาร และระเบียงคต ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยจำนวน 120 องค์ สื่อให้เห็นถึงพระเจดีย์จุฬามณีบนยอดเขาพระสุเมรุ สาธุ สาธุ สาธุครับ